ครับบ่าวดินฮอยดินอีสานครับ ขอสวัสดีแม่แม่ FC ของเสาร์วันที่ 21 เมษายนครับบ่าวดินมาหาหน่อไม้ครับ ขอสวัสดีแม่แม่ FC ตอนพ้อหน่อไม้นี่แหละครับ เมื่อคืนนี่ไปล่ำนะครับบ้านแม่ฮักนะครับ คุณแม่นิดเด้อครับบ่าวดินบ่อนล่างหอดหนากับฝ่าวมาหาหน่อไม้นะครับ พอแล้วครับหน่อแรกแหกหมานครับ นี่สวยๆเลยครับพี่น้องครับ เดี๋ยวบ่าวดินขุดก่อนครับขอบคุณกำลังใจทุกๆหม่องบ่อนครับ นั่นครับพี่น้อง งามงามครับ มาเศร้าในบ้านบอยก็ไปครับ ไปอีกคนละจุดครับ บ่าวดินมาคนเดียวครับ ตรงนี้พี่น้องนอบักไงเนาะครับ ให้แม่ FC เบิ่งไกลๆกันครับ ขึ้นก็พากันไปล่ำครับ ตื่นขึ้นก็ฟ้าวเข้ามา หาหน่อไม้โลดครับ พี่น้อง บ่าวดินบ่ทันได้นอนเลยเด้ครับนี่ นอนบ่หลับครับคันได้ตื่นแล้วก็นอนบ่หลับ แม่พี่น้องครับ สดๆเลยครับ งามงามพี่น้อง เอาแล้วก็ถมใหม่ครับเพื่อสิเกิดในเฮาอีกครับ ครับผมอีละเต้านึงครับ เต่านะครับบ่แม่นนอ นอเต่าครับ แกงใส่กันแซ่บๆครับ ครับผม ครับผมบ่าวดินก็กำลัง ย่างข้าม ลำห้วยครับ เป็นอีกจุดหนึ่งครับ กอไผ่ก็เขียวเขียวครับกอนั้นบ่มีเลยครับ พี่น้องเพิ่นมาซับไปก่อนแล้วครับ เพราะว่า หน้านี่เป็นกอไผ่ ป่าหนาแหลงเนาะเพิ่นออกบ่ทันหลายนะครับต้องโชคดีอีหลีครับจังสิพอ จักหน่อยฝนตกใส่นี่ก็สิ บ่อึดอยากอึดกินล่ะครับ พี่น้องครับ กอนี้มีบ่ มาแห้งแท้ กอนี้มาเขียวแท้ครับพี่น้องครับ เบิ่งเบ้าดินสีเบิ่งกันนะ ไปเที่ยวเพิ่นมี อ้าว มีอีหลีมีอีหลีครับผม พอแล้วครับ เอากล้องเข้ามาตั้งใกล้ก็บ่ได้ครับ มันหกครับพี่น้องครับ นี่ หน่อไม้หน้าแล้งครับ ฝนก็บ่ตกใส่ครับพี่น้อง ครับ สองเตาสองแหนงครับ ครับ ไม้หน้าแล้งก็สิหายากเลยครับพี่น้อง เตานี่ก็งามอยู่ครับ ทุบแกงใส่กันแซ่บๆพี่น้องครับ เต่า นิดหน่อยนึงพี่น้อง เอาไว้มันใหญ่ ไว้เพิ่นใหญ่ตัวนี้ก่อนครับ ถมไว้ครับ เอาเลยครับ โอ้ย หน่อหนึ่งอยู่ข้างใน บ่าวดินสิเอาได้บ่ล่ะครับพ่อแม่พี่น้อง มาอยู่ตีบอยู่เลิกแท้ เอาได้บ่ล่ะเนาะ เอาได้บ่ล่ะเนาะ พอได้ต้มพี่น้อง พอได้ต้มครับ โอ้ นี่ครับ นี่บ่าวดินพ้ออีกแล้วครับ โอ้ย แดดก็ฮ้อนเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้อง แตกมุยูอยู่นี่ พ้อแล้ว พ้อแล้ว บ่าวดินก็สิได้หาคราวเดียวเลยครับ ฮ้อนคัก นอนก็บ่ทันได้นอนครับพี่น้อง นี่ครับ สวยๆเลยครับ นี่ เนี่ย กิ่งตกไปผลซ้ำมานี่ <laughs> เอาได้บ่น้อพี่น้องครับ โอ้ เหลืองอุ่ยหุยเลยครับ สดๆเลยครับ บ่าวดินเอาบางหันนี่สองหน่อครับ หน่อกะสิตึงๆอยู่ครับ บ่าวดินกะสิข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งครับ เดี๋ยวกะสิกลับแล้วครับ มื้อนี้หาก็คงสิบ่ได้ดนครับ เพราะว่าแดดแบบแฮงเลยครับพี่น้อง ฮ้อนแบบคัก บ่าวดินก็ย่างมาไกลนำครับ มาคนเดียวครับ บ่าวบอยก็ไปอีกจุดหนึ่ง บ่าวโจอยู่บ้านครับ ให้ฟ้าวถิ่มฟ้าวป๋ากันเด้อแม่ครับ แม่ๆ FC ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่าวดินนะครับ ขอบคุณ FC เก่า FC ใหม่ของบ่าวดินนำเด้อครับ ใครแน่ย่างไปก็มีฮ่มหน่อไม้ไปนำอยู่พี่น้อง ให้ลมง่ายอยู่ มื้อนี้บ่าวดินบ่ได้ส่งเกลือแร่มาครับ นี่แถวนี้หน้าฝน ฝนตกใส่นี่ หน่อไม้หน่อนางดินสิใหญ่แฮงพี่น้อง ฝากกดติดตามไว้ในเด้อครับ บ่าวดินสิพาพ่อแม่พี่น้องมาหาหน่อไม้หน่อใหญ่ๆให้พี่น้องเบิ่งครับ มันไงแท้พี่น้อง รถอีกครึ่งกิโลจังสิฮอด แดดเปรี้ยงๆเลยครับ บ่าวดินก็ขอบคุณนะครับ น้องสาวนะครับ ทางเดนมาร์กเด้อครับ เพิ่นส่งมาลัยออนไลน์มาให้บ่าวดินกับบ่าวบอยครับ พ่อแม่จอยนำ ขอบคุณหลายๆครับ น้องนางเด้อ ขอบคุณให้อยู่ดีมีแฮงร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงครับ หน่อหนึ่งครับ มื้อนี้แดดสุดๆเลยครับ บ้านแม่ๆ FC แดดแฮงบ่ครับ ว่าฝนสิตกเมื่อวานนี่บ่ตกครับ ก็ดีคือกันนะครับ บ่ได้ฮ่ำหมอลำเมื่อวานนี่ครับ เห็นนี่แหละครับ เต่านางดินหนึ่งเต่าครับ สับกันเด้อครับ โอ้ย พี่น้อง นี่ครับพี่น้อง เหลืองอุ่ยหุยเลยครับ กดกล้องหลุดไปครับพี่น้องเมื่อกี้นี่ นี่ แหนงบักใหญ่เลยครับ หน่อไม้หน้าแล้ง ปานหน่อไม้หน้าฝนละโลดครับพี่น้องครับ ครับ เต่าหนึ่งครับพี่น้อง เต่าหมกๆ ต้มแซ่บแซ่บครับพี่น้อง แนวนี้ครับ นี่ ต้มแบบหวานๆ เลยครับ เอาละกระถมพี่น้องครับ ถมโคนเพิ่นนะครับ ครับผม นะครับ เต่าหมกๆ เลยครับพี่น้อง ครับ สวยๆ ครับ เอาแล้วก็ถม ถมกัน หน่อนึงครับ นี่สวยๆ เลยครับ ครับผม บ่าวดินก็สิย่างหาไปตามนี่ครับ เดี๋ยวบ่าวดินก็กลับละครับ แดดฮ้อนแฮงแฮงครับพี่น้องมื้อนี้ โอ้ย บ่าวดินก็มาสายๆ ครับ ตาเท่าเอิ้นสวยๆ นะครับ แม่ๆ ชาวบ้านเพิ่นก็มาหาคือกันครับ เพิ่นก็อยากกินคือกันครับ ต่างคนก็ต่างหาอยากหากินเนาะพี่น้อง บ่าวดินก็มาสวยแน่ครับ เพราะเมื่อคืนนี้บ่าวดินกับบ่าวบอยกับทีมงานนะครับ ไปลำให้แม่เจ้าภาพเพิ่นนะครับ แม่นิดนะครับ แม่ฮักนะครับ คือเป็นแม่ที่บ่าวดินกับบ่าวบอยเคารพเพิ่นครับ ไปลำซอยเพิ่นแล้วก็บ่ได้ทันได้นอนเลยครับ นอนบ่ทันหลับ ก่อนนั้นเขาก็ออกเต่าครับพี่น้อง เต่าน้อยๆ นึงบ่าวดินก็บ่เอาดอกครับ เอาแต่พอแกงแหละครับมื้อนี้ โอ้ ผลงานการหาหน่อไม้ของบ่าวดินมื้อนี้ครับ ได้แกงหนึ่งครับ มาสวยๆ นะครับ ก็ถือว่าบ่าวดินก็ได้หน่อใหญ่หนึ่งนำอยู่ครับ นี่ครับ แกงกินบ่เบิดดอกครับ ได้แกงบักใหญ่หนึ่งครับนี่ ครับ บ่าวดินก็ขอบุญขอบคุณเด้อครับ แม่ๆ เอฟซีครับ ครับผม บ่าวดินก็สิกลับแล้วเด้อครับ มื้อนี้ก็มาสวยๆครับ ก็ถือว่าได้แกงใหญ่อยู่ครับ นี่ครับ หน่อไม้หน้าแล้งนะครับ ได้ส่ำนี้ก็ถือว่าดีอยู่ครับ แกงกินก็บ่เบิดดอกครับพี่น้อง แต่หน่อนางดินเพิ่นก็หายากนะครับช่วงนี้นะครับ บ่าวดินมาที่สวยครับ พ่อพี่น้องเพิ่นก็มาหาก่อนนะครับ เพิ่นก็อยากกินคือเฮานี่แหละครับ บ่าวดินขอบุญขอบคุณแม่ๆ เอฟซีให้ความเมตตาบ่าวดินฮอยดินถิ่นอีสานเด้อครับ บ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสานนำนะครับ สาวเมฆอีสานพาเลาะ บ่าวโจ บ่าวไอ บ่าวม่วน บ่าวอาม บ่าวโตนะครับ ลูกหลานบ้านฮอยดินขอเป็นกำลังใจให้พี่ให้น้องนะครับ ฮักแพงพี่น้องผมหมดทุกคนครับ ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงครับ สวัสดีครับ